ครับสวัสดีครับผมธเนศองศานะครับอดีตก็ทํางานอยู่การฟาไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยมา10ปีนะปัจจุบันนี้ลาออกจากการไฟฟ้าก็เข้ามาทําธุรกิจเน็ตเวิร์กฟูลทัมนะผมเข้ามาทําธุรกิจเจอเน็ตนะฮะถึงวันนี้ก็ประมาณ3ปีกว่าถามว่า3ปีกว่าที่ผ่านมาเนี่ยเป็นยังไงบ้างก็ดีมากๆนะครับเดือนแรกเป็น Ruby เดือนที่3เนี่ยขึ้นตําแหน่งแอมรอนเดือนที่12นะเป็นไดมอนด์ไดเรคเตอเดือนที่24 ขึ้นตำแหน่งดับเบิลไดมอนด์คู่แรกของ South อีสเอเชียระบบการตลาดสุดยอดมากที่นี่ทีนี้ในการเริ่มต้นที่จะเข้ามาทำธุรกิจนี้เนี่ยมีอยู่5แบบนะแบบที่1คือแบบ Member ร์ลงทุนต่ำสุดก็คือ2,125บาทนะครับแบบที่2ก็คือเป็น Basic แบบที่3ก็สุทพีมแบบที่4ก็เป็นจัมโบ้แบบที่5ก็เป็นแ m มบัสเ d อรแบบไหนดีที่สุดก็คือแบบแ m มบัสเ d อรแต่ถ้าเกิดว่าท่านไม่คิดจะทำธุรกิจนี้เนี่ย นะก็แนะนําว่าสมัครเป็นสมาชิกแบบเบสิกก็พอเพื่อจะทดลองใช้สินค้าแล้วถ้าเกิดสนใจที่จะทำธุรกิจมาอัปเกรดีีหลังได้แต่ท่านจะอัปเกรดได้เพียงแค่จมโบนะครับเพราะฉะนั้นลองศึกษาก่อนตัดสินใจให้ดีนะครับทีนี้ผลประโยชน์นะครับที่ท่านจะได้รับนะครับมาอยู่ทั้งหมด7ทางทางที่1คือเกิดจากการขายท่านใช้สินค้าดีอย่างไรดีอย่างไรก็บอกอย่างนั้นท่านก็สามารถขายได้ทางที่2นะครับก็คือ Fast Start ท่านจะได้ Fa s t Start เนี่ยตั้งแต่สามร้อยห้าสิบจนถึงแ7ดพัน็ด้อยห้าสิบะเจอเน็ตมีสมาชิกจำนวนมากเข้ามาทำภายในเดือนแรกนะครับมีรายได้หนึ่ง0สเยอะมากเพราะว่าแนะนำสิ0แอมบาสเตอร์ก็จะเพาะ Fa s t Start อย่างเดียวเนี่ยก็แปดหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยนะครับรายได้ข้อที่ข้อที่สามนะครับข้อที่สาก็คือ Cy เ l e c y c เ e เนี่ยนะครับสร้างสองทีมเนี่ยนะ จ่ายสูงสุดอยู่ที่3.9ล้านต่อเดือนต่อ1ศูนย์ธุรธกิจนะครับเพียงรักษายอด1900บาทแล้วก็มีซ้าย1คนขวา1คนแค่นั้นเองไม่มีบิสเนสไอเท็อย่างอื่นเลยนะครับครับข้อที่4นะครับก็คือ,อ,อ matching นะครับ matching ท่านจะได้ matching ลึกถึง7ชั้นนะครับเจชั้นนะ ชั้นลูกหลานเหลนหลนนะครับลงไปลึกถึงเจ็ดชั้นแต่ท่านจะได้กี่ชั้นเนี่ยอยู่ที่ว่าท่านอยู่ตำแหน่งไหนนะครับลองศึกษาดูนะฮะรายได้ข้อที่5นะครับก็คือวันธามอนัสนะฮะท่านจะได้รางวัลเงินสดสูงสุดอยู่ที่1นึ่งล้านเจ็ดแสนห้าหมื่นนะครับเริ่มต้นที่เจ็ดหมื่นจนถึง1นึ่งล้านเจ็ดแสนห้าหมื่นนะครับรายได้ข้อที่6นะครับก็คือสามเปอร์เซ็นต์จากยอดขายทั่วโลกท่านมีโอกาสที่จะได้สามเปอร์เซ็นต์จากยอดขายทั่วโลกทุกท่านนะครับถ้าท่านเป็นตำแหน่งไดมอนด์ขึ้นไป นะปัจจุบันนี้เนี่ยผมมีรายได้ยอดขายทั่วโลกเฉลี่ยเดือนประมาณ1ล้านไดมอนทั่วโลกปัจจุบันนี้เนี่ยมีทั้งหมด30ิรหัสนะครับถ้าค้อื่นทําได้ท่านก็ทําได้นะครับรายได้ข้อที่เจดนะครับก็คือท่องเที่ยวต่างประเทศท่านมีโอกาสไปเที่ยวต่างประเทศกับเจอเน็ตเนี่ยฟรีอย่างน้อยปีละสองครั้งเพราะฉะนั้นวันนี้นะโอกาสดีๆมาท่านแต่โอกาสอย่างนี้จะผ่านไปหรือไม่ ท่านต้องตัดสินใจบอกวโอกาสเนี่ยเหมือนไอ้ติมถ้าไม่รีบกินมันละลายสุกดไม่เท่าล้วงกระเป๋าตั้งเจอตังค์กเงินเนี่ยไม่สำคัญสําคัญตอนไม่มีเงินบอกหลงทางเสียเวลาถ้าหลงไปแถวรัชดาเนี่ยให้รีบมาที่ตึกเดือนนายหลังเซ็นท่านพระรามเก้าแล้วพบกันนะครับ